LINE TODAY เปิดบ้านต้อนรับสาวงาม top 5 จากเวที Miss Universe Thailand 2023 พร้อมกับบทสัมภาษณ์สุด Exclusive LINE TODAY เปิดบ้านต้อนรับ 4 สาวงามจากเวที Miss Universe Thailand 2023 แอนแอนโทเนียโพซิล Miss Universe Thailand 2023 และรองชนะเลิศทั้ง 3 คนได้แก่วีนาปวีนาสิงห์ทกวานนลินฉัตรนลิน โชติจิรวราฉัตรและนิชาภูโภคะ พร้อมชวนติดตามบทสัมภาษณ์สุด Exclusive ที่แฟนๆ จะได้รู้ลึกเกี่ยวกับเรื่องนางงาม แอนโทเนียเปิดใจหลังคว้ามงกุฎ Miss Universe Thailand 2023 ไปครอง ประวัติแอนโทเนียโพซิลตัวเต็ง Miss Universe Thailand 2023 ทิมพิธาแจงปมหลุดพูดถึงแอปกลางวงปราศัยตอบชัดตอนนี้โสด LINE TODAY เปิดบ้านต้อนรับ 4 สาวงาม MUT 2023 Miss Universe Thailand Miss Universe Thailand และ LINE Today LINE Today ในฐานะ Official Media Partner Official Media Partner นำโดยคุณสิริการสมนึก ผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจ LINE TODAY จับมือสร้างคอนเทนต์สุดพิเศษเพื่อผู้อ่าน LINE TODAY และแฟนนางงามตัวจริงได้ติดตามมาตลอดการประกวด รวมถึงในปีนี้ทางเรายังเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการถ่ายทอดสดการประกวดรอบ Preliminary และรอบ Final ที่ผ่านมาซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ชมกว่า 4 ล้านคน นับจากยอดวิวไลฟ์และการเข้าถึงบน LINE TODAY อีกทั้งแฟนๆ ยังร่วมเล่นฟิลเตอร์มงกุฎ MUT 2023 บน LINE VOOM สูงถึง 5 เท่า ทั้งนี้สาวๆ ทั้ง 4 คนได้เข้ามาเยี่ยมชมออฟฟิศไลน์พร้อมกับให้สัมภาษณ์สุด Exclusive รวมถึงยังมีเล่นเกมสนุกสนุกชิงไหวพริบและสร้างเสียงหัวเราะ 4 mission ไม่ว่าจะเป็น keyword ถามเร็วตอบเร็ว ทายสิ คนนี้ใคร มีอะไรอยากถามคนข้างหลังไหม พร้อมเผยวิธีการฝึกฝนกำจัดความตื่นเต้นในการตอบคำถามบนเวที และเรื่องราวน่ารักเมาท์มอยของสาวๆ ติดตามชมคลิปสัมภาษณ์แบบจุใจรับชมพร้อมกันวันพฤหัสบดีที่ 7 กันยายนเวลา 19 นาฬิกาที่ LINE Official Account แอนโทเนียพร้อมแชร์เรื่องราวบนเส้นทางนางงาม นอกจากนี้แอนแอนโทเนียโพซิลเจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2023 ได้จะมาแชร์เรื่องราวบนเส้นทางวงการนางงาม พร้อมกับนำประสบการณ์ที่มีมาปรับใช้อย่างไรบ้าง จนสามารถคว้าครองมงกุฎ Miss Universe ปีล่าสุดมาครองได้สำเร็จ ไปจนถึงการเตรียมความพร้อมพิชิตมงกุฎในเวทีใหญ่ Miss Universe 2023 ที่จะเกิดขึ้นในอีก 2 เดือนข้างหน้า สามารถอัปเดตข่าวสาร และเส้นทางการเตรียมพร้อมของแอนโทเนีย โพซิล Miss Universe Thailand คนล่าสุดเพื่อเป็นตัวแทนของประเทศไปประกวด Miss Universe 2023 บน LINE TODAY และร่วมพูดคุยเกี่ยวกับเหล่านางงามที่ตนเองชื่นชอบได้ในห้อง Open Chat ของนางงามแต่ละคน หรือสามารถเข้าห้อง Open Chat ของทาง Miss Universe Thailand เพื่อติดตามข่าวสารอัปเดตได้ตลอดเวลา